สวัสดีครับ มีทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับขยับได้นะ หมุนได้นะครับเช่นนะ ข้างในก็จะมีเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปนะ ตั้งแคมป์หรือว่าจะกินบาร์บีคิวนะครับ เล่นดนตรีประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับเขาก็จะส่งแบบดีไซน์บ้านมาดูเองที่บ้านว่าสามมิติอาจจะมีระบบ วี อาร์ ได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นโรงจอดรถนะ ด้านหน้านะครับ แสงสาดเข้ามาในห้องไหนเวลาไหนบ้างนะครับเนี่ย มันจะมีปริมาณไปถึงตรงน่าจะก่อสร้างเสร็จภายในพฤศจิกาหรือธันวานะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ สวัสดีครับ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะแล้วก็อปลุงนะครับ วันนี้อปลุงจะมาพาเพื่อนๆไปดูวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ที่อปลุงเริ่มออกแบบบ้าน แล้วก็คุยกับเซลล์ แล้วก็มาดูว่าแบบบ้านของพวกเราเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่หลังจากเซ็นสัญญาไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกขั้นตอนว่าอปลุงทำยังไงนะ ก็คือหลังจากที่เราคิดจะสร้างบ้านใช่ไหมครับ เราก็มีไอเดียว่าเอออยากจะมีไอ้นู่นไอ้นี่กี่ชั้น จะมีโรงรถไหมมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ในการที่เราจะไปขอราคาแบบที่เราอยากสร้างเนี่ยมันราคาเท่าไหร่กับทาง house maker ต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ต้องคุยกับเซลล์ใช่ไหมครับ เราก็นัดคุยกับเซลล์บ้างหรือว่าเดิน walk in เข้าไปเพื่อไปหาเซลล์ใน model house ต่างๆ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก่อนจะไปคุยอ่ะเราก็ด้วยความที่ภาษาญี่ปุ่นเราไม่ได้แข็งนะ อาจจะทำให้การสื่อสารเนี่ยมันไม่ถูกต้องชัดเจน เราก็กลัวเรื่องพวกนี้ใช่ไหมอบลุงก็เลยไปหาโปรแกรมมาตัวหนึ่งชื่อว่า SketchUp นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ออกแบบบ้านเป็นสามมิติได้ด้วย แล้วก็วิธีการก็ไม่ยากมากเลยครับ ก็เป็นการลากเส้นอะไรพวกนี้มันมีฟังก์ชันช่วยเหลือเยอะ แล้วก็เรื่องของเฟอร์นิเจอร์เราสามารถดาวน์โหลดฟรีมาจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตรงนี้ก็แบบช่วยทุ่นแรงได้มากมาย แล้วเราก็มานั่งคุยกันถกเถียงกันว่าเออจะเอาตรงนู้นตรงนี้ไว้ตรงไหน เพื่อให้การใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันง่าย มี flow ในการใช้งาน flow ในการเดินในการหยิบนู่นหยิบนี่อะไรเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องการตากผ้าซักผ้าอะไรพวกนี้ให้มันเป็น flow ที่มัน smooth ที่สุด อันนี้เราก็แบบค่อยๆ ปรับแต่งไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นแบบบ้านที่ปรุงออกแบบโดยใช้โปรแกรม SketchUp นะครับ จะเห็นว่ามีทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ เพราะว่าตั้งใจว่าจะมี สาม ชั้น แล้วก็รวม rooftop นะครับ หรือโอกุโจในภาษาญี่ปุ่นนะ ในโปรแกรมเนี่ยเราสามารถจะขยับได้นะ หมุนได้นะครับ เพื่อที่จะดูรายละเอียด แต่ว่าโปรแกรมก็จะใช้เวลาโหลดนิดนึงนะครับในการ render ที่ปรุงต้องทำสามชั้น เพราะว่าพื้นที่ที่เราซื้อที่ดินมานะครับ ไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เลยใช้พื้นที่ได้ไม่เต็มที่นะครับ มีพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนื่องจากเป็นทางสามแยกนะ ก็เลยมีพื้นที่สำหรับสร้างอาคารได้ไม่เยอะนะครับ ก็เลยต้องสร้างเป็น สาม ชั้นนะครับ มาดูที่ชั้นที่ หนึ่ง ก่อนเลย ก็ด้านหน้าเนี่ยก็ดีไซน์ไว้เพื่อให้เพื่อนนะครับมาจอดได้นะครับหนึ่งคันนะ ส่วนด้านหน้าบ้านนะตรงนี้นะครับก็เป็นทางเข้านะครับ ป้ายชื่อบ้านแล้วก็มีที่ใส่ตู้จดหมายนะ แล้วก็ที่รับของนะครับสำหรับ Amazon เวลาสั่งของออนไลน์นะ ด้านข้างนี้ก็คิดว่าจะเป็นไว้สำหรับจอดจักรยานนะครับ ก็คิดว่าต้องทำเป็นหลังคานะ พอเข้าบ้านไปแล้วเนี่ย อันนี้เป็นที่ยกลุงออกแบบนะครับ ก็จะมีที่เก็บรองเท้าที่เก็บเสื้อโค้ทเวลาหน้าหนาวเวลาไปวิ่งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีที่นั่งสำหรับใส่รองเท้านะ แล้วก็ อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นชั้นสำหรับตั้งโชว์ตั้งบอนไซอะไรพวกนี้นะครับ ก็สำหรับรับแขกตอนเข้ามานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นประตูที่สามารถจะทะลุไปที่ garage นะหรือว่าโรงจอดรถนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่เก็บของนะครับสำหรับของใช้ใน garage หรือของใช้เกี่ยวกับรถยนต์ หรือว่าเป็นสวนด้านนอกบ้านนะครับ พอเข้ามาเนี่ยก็สามารถจะขึ้นบันไดไปชั้น สอง ได้เลยนะครับ จะมีน้ำนะ แล้วก็มี shower booth นะครับสำหรับญาตินะครับที่มาพักด้านหลังนะครับ ก็กะว่าจะทำเป็นห้องที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ เช่นอาจจะเป็นยิมเป็น home theater หรือจะเป็นที่นั่งชมสวนญี่ปุ่นนะ ก็ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาสวนญี่ปุ่นไว้ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดไปดูต้นไม้ ก็คิดว่าจะปลูกต้นโมมิจินะครับ หรือว่าเป็นต้นเมเปิลของญี่ปุ่นนะ คิดว่าเป็นต้นที่คนญี่ปุ่นชอบนะครับ ปลูกไว้ในสวนในบ้านนะครับ เพราะมันมีสีสันเวลาเปลี่ยนสีแล้วค่อนข้างสวยนะตอนหลังเนี่ยอบลุงก็เปลี่ยนแผนมาทำสวนญี่ปุ่นทางด้านฝั่งนี้แทนนะครับ แล้วก็ทำ wood deck นะ wood deck ก็คือกับเป็นชานไม้นะครับที่ยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ออกจากตัวบ้านมา แต่ว่าตอนหลังเนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนมาทำฝั่งนี้แทนนะครับ ถ้าเป็นลักษณะโรงจอดรถแบบนี้นะครับ ก็อบลุงก็ติดเป็นชัตเตอร์นะครับ หรือว่าเป็นประตูปิดโรงรถนะ ที่เขาคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเดนโดนะ ก็คือใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นอัตโนมัตินะ เพราะว่าพอกดรีโมทเนี่ยตัวชัตเตอร์มันก็จะวิ่ง overhead ขึ้นมาบนอาคารนี้นะครับ แล้วก็เปิดให้เราเอารถออกได้นะบังเอิญว่าบริษัทซูมิโตโมเนี่ยเขาทำเป็นชัตเตอร์บานเดียวแบบนี้ได้นะครับ เปิดได้ระดับ ห้าถึงหก เมตรได้เลยนะครับ สามารถจะยกตัวประตูได้ทีเดียวนะครับ ได้ทั้งสองคัน แล้วก็ส่วนของรถยนต์เนี่ยก็ตอนนี้ก็มีก็ที่อบลุงใช้อยู่นะครับ เป็น Volvo วี หกสิบ ก็จะยาวหน่อยนะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยสาวแซบก็คงอยากมีรถสักคันนะครับ ก็เลยต้องเผื่อที่ไว้ให้สาวแซบตรงนี้นะครับ เป็นอีกคันหนึ่งอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของชั้นที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่ สอง กันต่อดีกว่า มาถึงชั้นที่ สอง กันนะครับ เรากะว่าจะเป็น living room dining แล้วก็ kitchen นะครับ หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่า แอล ดี เค รวมกันเป็น หนึ่ง ห้องใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้เกิดความโปร่งโล่งสบายนะ จะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยก็คือเป็นบันไดที่ขึ้นมาจากชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็ขึ้นมาปุ๊บก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสาวแซบอ่ะเขาไปเห็นแบบใน Instagram มานะเขาอยากได้ที่เป็น bay window นะ หรือว่าเป็นคนญี่ปุ่นอาจจะเรียกว่า nook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นที่นั่งริมหน้าต่างนะครับ ก็สามารถจะเก็บของข้างใต้ได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อยากได้กระจกใหญ่ๆนะ ก็ตอนหลังเรามาเปลี่ยนเป็นฝั่งนี้แทนนะเพื่อที่จะมุมมองฝั่งนี้มันจะดีกว่านะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีประตูเปิดเข้ามาที่ living room dining kitchen นะ ข้างในก็จะมีห้องน้ำนะครับ ก็ห้องน้ำคนญี่ปุ่นก็จะเล็กๆนี้นะ แล้วก็จะมีที่เก็บของของใช้ต่างๆสำหรับครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารวัตถุดิบต่างๆ หรือว่าของที่เราซื้อมาจากเมืองไทยนะ ก็เวลาทำอาหารไทยก็ต้องมาเก็บของไว้ แล้วก็มีตู้เย็น ส่วนด้านด้านหลังนี่ก็เป็นคนญี่ปุ่นเขาเรียกไฮเมนนะครับไฮเมนชูโนก็คือเป็นที่เก็บของด้านหลังนะนี่ครับก็จะมีเว้นช่วงกลางไว้สำหรับวางพวกเครื่องทำกาแฟหรือว่าหุงข้าวนะครับเครื่องชั้นต่างๆนะส่วน kitchen เนี่ยก็อยากได้เป็น island kitchen นะครับโดยที่มีเคาน์เตอร์นะครับสามารถจะนั่งกินเหมือนที่ร้านแบบราเมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออิซากายะได้เลยนะก็คิดว่าครัวเราจะใช้เป็น ไอ เอช นะครับคือ induction heat นะครับใช้ไฟฟ้านะครับด้านล่างก็คงจะมีเครื่องล้างจานอะไรพวกนี้ตาม standard ที่ทางบริษัทสร้างบ้านให้มาอยู่แล้วนะครับมาดูกันต่อนะครับด้านซ้ายก็จะเห็นสาวแซบยืนอยู่นะครับนี้ครับเราก็จำลองนะแล้วก็มีทีวีนะครับแล้วก็มีทีวีบอร์ดนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดที่ว่าดีไซน์จะเป็นยังไงนะโซฟาก็คิดว่าเราจะคงจะใช้โซฟาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะคงย้ายไปนะครับแล้วก็ส่วนโต๊ะสองตัวนี้คิดว่าคงจะหันหน้าเข้าทีวีแล้วนะครับเปลี่ยน direction หรือเปลี่ยนทิศทางใหม่เป็นโต๊ะที่เรานั่งทำงานกันนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับรูปแบบคงไม่ใช่แบบนี้นะครับก็เอาเป็นตุ๊กตาเฉยๆนะครับส่วนด้านนอกสามารถจะเดินเปิดออกไปเป็น balcony นะครับเพื่อออกมาสูดอากาศหรือว่ามารับแสงแดดหรือว่าจะมานั่งปิ้งหมูกระทะด้านนอกกินตรงนี้นะครับก็โดยที่เราจะมีเรียกว่าเป็นหลังคานะครับคนญี่ปุ่นเรียกว่ายาเนะเนี่ยเพื่อเวลาที่ฝนตกก็ออกมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นการสรุปชั้นสองนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นสามเลยชั้นสามนะครับก็เป็นโซนที่เราคิดว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงนิดนึงนะครับก็คือเป็นโซนห้องนอนนะครับห้องอาบน้ำนะครับนี่ครับพอขึ้นมาจากชั้นสองนะเราก็จะมีประตูเข้าสองทางนะก็คือประตูเข้าห้องแรกเป็นโซนของ Master Bedroom นะครับแล้วก็หากตรงเข้าไปก็จะเป็น Walk-in Closet นะครับก็จะมีเสื้อผ้าเก็บนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ล้างหน้าแปรงฟันนะครับคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเซนเมนไดนะเราก็คิดว่าจะมีสองช่องนะครับหรือว่าเป็นที่ center นะด้านขวานี้ก็คิดว่าจะเป็นเก็บพวกผ้าเช็ดตัวอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เสื้อผ้าที่ถอดก่อนอาบน้ำนะแล้วก็ตอนนี้คิดว่าจะวางเครื่องซักผ้าไว้นะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นโต๊ะแต่งหน้าของสาวแซ่บไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องย้ายกันนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น System Bath นะครับคนญี่ปุ่นก็เรียกว่า System Bath Unit ก็คือเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปนะที่มาตั้งโดยตรงได้เลยนะก็ไปเลือกเอานะครับมันจะมีแบรนด์หลายแบรนด์เช่นโตโต้แบรนด์ลิกซิลแบรนด์อะไรมากมายนะเราก็ต้องไปดูโชว์รูมเขาอีกทีนะที่เราไปดูในคลิปที่ผ่านมานะครับใกล้ๆกันก็จะมีห้องน้ำนะครับแล้วก็โซนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นโซน walk-in closet นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ตากผ้านะครับด้านนอกนะครับเพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทิศใต้นะก็จะมีแดดรับเข้ามานะครับเราก็เลยมองว่าตรงนี้ควรจะเป็น balcony หรือว่าเป็นระเบียงสำหรับตากผ้ารับแดดทางทิศตะวันออกทิศใต้นะครับน่าจะมีโซนที่มันเป็นมีกระจกกันเพื่อกันฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อตากในกรณีที่ไม่อยากให้มีฝุ่นมากมายนะครับหลังๆเราก็คือเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับโดยเอาโซนนี้เข้ามาอยู่ภายในบ้านแทนแล้วก็หลังจากมีละอองเกสรเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเราก็ปรับโซนนี้เป็นโซนปิดแทนนะครับแล้วก็ตากในบ้านแล้วก็ได้รับแสงแดดแทนนะครับไม่ได้รับอากาศด้านนอกนะครับอันนี้เป็นแบบแรกที่เราทำไว้ตอนขอราคาประเมินนะครับอันนี้ก็จะเป็นชั้นสามคร่าวๆนะครับที่เราออกแบบไว้นะแล้วก็มาถึงบันไดนะครับจากชั้นสามแล้วก็ขึ้นมาเป็นเพน house นะครับหรือว่าเป็น rooftop นะครับหรือว่าด้านบนสุดนะนี่นะครับเราก็ตั้งใจว่าจะเป็นโซนเล็กๆที่เอาไว้ดูดาวเวลากลางคืนนะครับหรือว่าจะตั้งแคมป์หรือว่าจะกินบาร์บีคิวนะครับเล่นดนตรีอะไรเงี้ยชั้นสี่เนี่ยก็จะไม่มีกลิ่นรบกวนบ้านคนอื่นนะครับเพราะว่าความร้อนก็จะลอยขึ้นข้างบนแต่บอกว่าถ้าฝั่งนี้เรามองไปเราเคยเช็คความสูงแล้วนะครับสามารถจะมองเห็นฟูจิซังได้นะครับถ้าในวันที่อากาศดีๆฟ้าใสจริงๆเราสามารถจะมองเห็นฟูจิซังที่จังหวัดยามานาชิได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นโถงของบันไดที่ขึ้นมาจากชั้นสามนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นหลังคานะครับแล้วก็เราก็แผนว่าในโซนที่เป็นตรงเนี้ยทาง Sumitomo อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย House Maker ที่เราทำสัญญาไว้เนี่ยเขาก็เสนอทำโซลาร์พาเนลนะครับสิบสองแผ่นตรงนี้นะครับก็คิดว่าได้ประมาณ สามจุดสอง เค วัตต์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้ทำเป็นโซลาร์พาเนลนะครับทำแค่ฝั่งเดียว ก็อันนี้เป็นดีไซน์คร่าวๆนะครับ ที่เราไปคุยกับทาง House Maker ต่างๆ เพื่อให้เขาเสนอราคามานะว่ามีราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ละเจ้าก็มีราคาไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ หลังจากที่เราออกแบบเสร็จนะครับใน SketchUp เราก็นัดกับเซลล์หรือว่าบางทีก็ walk in เข้าไปนะครับ ไปนั่งคุยกับเขาไปเปิดให้เขาดูว่าเออเนี่ยสามมิติที่อปลุงว่าออกแบบไว้มันเป็นอย่างนี้นะชั้นหนึ่งเราจะเอาไอ้นนวางไว้ตรงนี้ แล้วก็บอกว่าเราอยากได้อะไรตรงไหน เราก็ใช้สามมิติในการเข้าไปคุยกับเซลล์เขาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ในการประเมินราคา แล้วก็บอกคร่าวๆว่าจะมีวัสดุอะไรบ้าง ส่งเป็นราคานะครับว่าประเมินค่าก่อสร้างเป็นเท่าไหร่เขาก็จะทำมาเป็นแบบ professional อย่างนี้เลยนะเขาก็จะมีดีไซน์มาประมาณนี้นะครับอ่ามีชั้น หนึ่ง ชั้น สอง นะ แล้วก็มีชั้นสาม rooftop นะครับ แบบบ้านด้านข้าง layout โดยรวมนะครับเขาก็จะมีเรื่องของสเปคว่า material ที่เขาใช้มีอะไรบ้างนะครับ มีข้อดีอะไรบ้างนะครับ เทียบกับเจ้าอื่นแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เราก็ต้องมานั่งศึกษานะครับว่ามีอะไร ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เราได้รับ quotation จากหลายๆเจ้านะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เจ้านะครับ บางเจ้าก็ทำได้อย่างที่เราอยากได้ บางเจ้าก็อาจจะต้องมีการ modify บางส่วนนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความต้องการเรา บางเจ้าก็จะมีข้อกำหนดต่างๆ เช่น ถ้ามีห้องนอนหลังที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบมาเลือกอีกทีนะว่าเราอยากจะได้เจ้าไหนนะครับ หลังจากที่เขาส่งเป็นไฟล์กระดาษมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ House Maker ในญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีการทำสามมิติให้เรานะครับ ให้เราเอา iPad หรือ iPhone เนี่ย สมาร์ทโฟนทั่วๆไปเนี่ยดาวน์โหลดโปรแกรมนะ แล้วเขาก็จะให้บาร์โค้ดมาให้เราสแกนนะ เพื่อที่จะมาดูเองที่บ้านว่าสามมิติที่เขาออกแบบมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถจะซูมได้นะนี่ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ หลังจากที่เราคุยกับเขาเสร็จประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับเขาก็จะส่งแบบดีไซน์บ้านนะครับ ราคาเสนอให้กับเรานะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือเขาจะมีการวาดหน้าตาของบ้านนะครับ ด้านหน้าให้เราดูนะครับ แล้วก็เปิด layout ของชั้น หนึ่ง ชั้น สอง นะครับ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อร้อยให้เราดูนะครับ จากที่เห็นจะเห็นว่าเราสร้างในพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตรนะครับ สาม ชั้นรวมทั้งชั้นดาดฟ้านะครับ ถ้าคิดเป็นแบบญี่ปุ่นก็คือ ห้าสิบแปดจุดสองเก้า ซึโบะนะ แล้วก็เขาก็จะบอกละเอียดเลยนะว่าพื้นที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ ใช้ไปทั้งหมด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือพื้นที่อาคารเนี่ยใช้ไปแค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งกฎหมายใช้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด เราใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จากกฎหมายกำหนด หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือผ่านตามกฎหมายนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีบอกว่าสร้างด้วยโครงสร้างแบบสองคูณสี่เป็นโครงสร้างผนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของชั้น สาม นะครับ มีรายละเอียดชัดเจนเลยนะ rooftop นะครับ หรือดาดฟ้านะ ก็จะมีรายละเอียดให้ดูนะครับ ด้านข้างนะครับ หลังคานะครับ แล้วก็การไหลของน้ำรางน้ำฝนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบบ้านนะครับที่ทางบริษัท Sumitomo อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยทำเป็นสามมิติให้เราชมนะครับ เพื่อนๆสามารถจะหมุนได้เลยนะ ทุกด้านนะครับว่าบ้านที่เราอยากให้เขาสร้างเนี่ยมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ก็จะมีรถนะครับที่มาจอดด้านหน้าได้ด้วย โปรแกรมนี้ดีมากเลยนะครับ นอกจากจะดูแบบนี้ได้นะ เราสามารถจะดูแบบเอาผนังออกนะ สามารถจะเดินเข้าไปใน living ได้นะครับนี่นะครับ เราก็จะเข้ามาใน living ได้เลยนะ หรือจะเอาผนังกลับมาก็ได้นะ ประตู สามารถเปิดได้เลยนะครับ ได้ยินเสียงเปิดด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีทีวี มีที่ตั้งทีวีนะ มีครัวนะครับ มีนี่นะครับ ที่เป็นประตู pantry นะ เราก็สามารถจะเปิดได้หมดเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นประตูห้องน้ำนะครับ ก็จะเห็นโรงจอดรถนะ ด้านหน้านะครับ โรงจอดรถก็จะมีประตูทะลุไปนะครับ เข้าไปที่ห้อง multi purpose นะครับ ก็คือห้องอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะ ที่เป็นเกงกางนะครับ ที่ใส่รองเท้านะครับ ที่เป็นโดมะก็คือพื้นที่สามารถใส่รองเท้าได้นะครับ แล้วก็เป็นเกงกังตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจะมีเบนช์นะครับ ที่เราตั้งใจว่าจะมีที่เก็บรองเท้าด้านล่างนะครับสำหรับถอดรองเท้าใส่รองเท้านะครับ ที่ใช้บ่อยๆ แล้วก็บันไดนะครับ ที่เราจะขึ้นไปชั้นสองนะครับ นี่อันนี้เป็นบันไดที่ขึ้นมาจากชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นสองก็จะมีห้องทานข้าวนะครับ ห้องดู แล้วก็เราสามารถจะดูได้หมดเลยนะครับ ดีมากเลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของโปรแกรมนี้ก็คือ เพื่อนๆสามารถจะดูแสงสาดเข้ามาในห้องไหนเวลาไหนบ้างนะครับเนี่ยตั้งแต่เช้านะครับ ไปเรื่อยๆนะ บ่ายสามบ่ายสี่ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะเห็นนะครับเขาไล่ให้ดูตั้งแต่ตีสี่ตั้งแต่ถึงสองทุ่มเลย เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นช่วงใบไม้ผลินะครับ หรือจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนแดดก็จะลงหัวนิดนึงนะครับ เงาก็จะไม่เรียกว่าไม่ไม่ได้ยาวมากนะครับนี่นะครับ แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ นี่นะครับเขาจะบอกหมดเลย หรือจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ แดดก็จะน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็มืดเร็วหน่อย นี่นะครับสี่โมงก็มืดแล้วนะครับ ตรงนี้มันดีอย่างคือเราจะสามารถรู้เลยว่า ถ้าเราอยู่ในอยู่ในห้อง living เนี่ย แสงมันจะเข้ามาที่ living room แค่ไหนนะครับ ในช่วงหน้าหนาว นี่นะครับพระอาทิตย์ตกแล้ว หรือว่าปัจจุบันนี้นะครับ ณ วันนี้เนี่ยเขาก็จะคำนวณให้ได้ว่า แสงที่จะสอดส่องเข้ามาที่ living room เนี่ย มันจะมีปริมาณไปถึงตรงไหนนะครับนี่นะครับ จะเห็นว่าแสงสอดเข้ามาถึงโซฟานะครับ ทะลุเข้ามาถึงนี่เลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ หรือว่าเป็นช่วงเดือนปลายปลายมีนานะครับ ช่วงซากุระบานนี้เป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็ดีมากเลยนะครับ เราลองออกไปด้านนอกนะครับ นี่นะครับ สามารถจะดูได้ว่าเปลี่ยนสีภายนอกก็บ้านเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เขาก็เป็นสีเบจสีครีม นะครับ เราก็เลือกสีค่อนข้างเข้มนะครับ แล้วก็มีตัดกับความเป็นไม้นะครับ ที่มีความเป็นญี่ปุ่นนะ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีทีเดียวนะครับ ที่ให้ลูกค้าได้ดูได้เดินเข้ามาในบ้านก่อนนะครับ ก็จริงๆมันจะมีอาจจะมีระบบ วี อาร์ ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับแว่น วี อาร์ นะ สามารถจะเดินเข้าไปได้นะครับ ในบางบางโปรแกรมนะ อ่าเขามาดู rooftop นะครับนี่ครับ rooftop ที่เขาวางไว้ด้านบนนะ แล้วก็โซนที่เราจะติดแผง solar panel นะครับ รับแสงอาทิตย์นะครับ ก็คือโซนนี้นะ ส่วนตรงนี้เขาบอกว่าติดตั้งไม่ได้นะ เราติดตั้งได้แค่แผงด้านนี้นะครับ โซนตรงนี้เราติดตั้งไม่ได้ ก็ได้แค่ทั้งหมด สิบสอง แผงนะครับ ช่วยลดการใช้พลังงานภายในจากส่วนกลางนะครับ ก็ใช้พลังงานที่รับจากแสงอาทิตย์ แล้วเขาก็จะมีระบบแบตเตอรี่เพื่อที่จะเก็บไฟที่เราได้มาเนี่ยเอาไว้นะครับ ถ้าเราใช้ไม่หมดก็สามารถจะขายเป็นเงินได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดี แต่ว่าก็คือเราต้องจ่ายรายเดือนนะครับสำหรับค่าอุปกรณ์ เพราะเราไม่ต้องจ่ายค่า initial cost หรือว่าค่าอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับ เราก็ใช้เป็นการผ่อนต่อเดือนไปนะครับ ส่วนที่ได้ลดจากการใช้พลังงานตรงนี้ก็ใน long term แล้วถือว่า running cost มีประโยชน์กับค่าไฟฟ้าที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นในญี่ปุ่นในช่วงนี้นะครับ นี่ก็เป็นเทรนด์ของบ้านใหม่ในญี่ปุ่นนะครับที่ใช้โซลาร์พาเนลมากขึ้น โดยอย่างในกรุงโตเกียวนะครับ บ้านใหม่ที่เป็นบ้านสำเร็จรูปขายใหม่เนี่ยรัฐบาลก็กำหนดให้ทุกหลังเนี่ยต้องมีโซลาร์พาเนลนะครับเพื่อที่จะประหยัดพลังงานนะครับจากไฟฟ้าส่วนกลางนะ แล้วก็บ้านเนี่ยก็จะมีทางเลือกอยู่สองทาง ไม่ว่าจะเป็นใช้ออเดงกิหรือว่าเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แก๊สเนี่ยไม่ต้องใช้เลยก็ได้ เพราะว่าเราเลือกใช้การทำกับข้าวเนี่ยด้วยไฟฟ้านะครับ ไอ เอช แต่ถ้าบางบ้านอยากใช้แก๊สก็สามารถจะเป็นแก๊สทำความร้อนให้กับน้ำได้อย่างบ้านเราเนี่ยจะเลือกแก๊สบวกไฟฟ้านะครับ อนาคตก็อาจจะมีเรื่องของรถไฟฟ้าที่จะต้องมีที่ชาร์จอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นเทรนด์ใหม่แต่ว่าค่าไฟฟ้าช่วงนี้มันแพงนะครับ คนก็เลยหนีไปใช้ก๊าซกันนะครับ
ครับเป็นไงกันบ้างครับแบบบ้านของปลุงถ้าเกิดมีคอมเมนต์หรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรที่ดีๆนะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะลุงและก็สาวแซ่บมาตลอดในการสร้างบ้านในฝันของตัวเองนะครับ step ต่อไปนะก็คือจะมีการประชุมลงรายละเอียดต่างๆนะเกี่ยวกับ layout ที่จะลงเป็นหนึ่งต่อห้าสิบนะครับซึ่งตอนนี้เป็นหนึ่งต่อร้อยอยู่นะสัดส่วนเราก็จะมีการดูเรื่องวัสดุเรื่องสีเพื่อให้มัน match กันนะครับระหว่าง built-in ต่างๆนะสีผนังสีพื้นนะเขาก็จะมีการระบุว่าจะมีการเริ่มลงเสาเข็มกันเมื่อไหร่นะก็คิดว่าประมาณเดือนมิถุนายนนะน่าจะก่อสร้างเสร็จภายในพฤศจิกาหรือธันวานะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะย้ายเข้าไปในช่วงปลายปีนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับว่าบ้านของพวกเราในขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมคลิปต่อไปได้นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ